เขาเจ้าปล่อยเขาเจ้าไปเลี้ยงเนาะ หมู่บ้านนี่ควายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ สำบายดี สวัสดีครับบ่าวปีเตอร์มาอัปเดตอยู่ที่ บนเขื่อนนะครับเนาะบนเขื่อนเก็บน้ำพี่น้อง ว้าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เส้นทางเห็นบ่เขื่อนเป็นสันขนาดสูงอีหลีพี่น้องเอ้ย เกือบเป็นร้อยเมตรพุ่นเนาะความสูงเนาะ พูนหอพูนมีแต่รถเห็นบ่รถบรรทุก แก่หินแก่ทรายเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาพี่น้องเอ้ยลุ่ม ลุ่มน้ำลุ่มอันเขื่อนเนี่ยจะมีทุ่งนาพี่น้อง เห็นบ่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย มา เนี่ยเก็บมาภาพบรรยากาศ ตอนบ่าวปีเตอร์ออกจากบ้าน บ้านบ่าวปีเตอร์ก็อยู่นู้นเนาะพี่น้องเอ้ย ประมาณ ไกลเลยบ้านเลยหมู่บ้านนี้เนาะไปอีกเนาะ เห็นบ่รถบรรทุกทรายเนาะอันนี้ก็แก่จากบ้านบ่าวปีเตอร์นะพี่น้อง รถแก่ทรายพี่น้องเอ้ย อ่าเต็มเลยพี่น้อง รถดามรถสิบล้อพี่น้อง เห็นบ่มีแต่แก่ทรายทั้งนั้นมีสองคันเนาะ วิ่งสวนทางกันอยู่พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นนี่บ่เว้าเลยพี่น้อง เพราะอันนี้มีน้ำอันดินทรายมัน หล่นลงมาเนาะ ขี้ฝุ่นนี่สุดยอดเลย โอ้ เพราะว่ารถสิบแปดล้อก็หลายเนาะวิ่งตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแก่แก่ไม้แก่ยางพาราอยู่นี่หลายเลยนะพี่น้อง นี่แหละขี้ฝุ่นก็อันตรายต่อสุขภาพ ประชาชนเนาะ นี่แหละเส้นทางเข้าหมู่บ้านชนบทพี่น้องเอ้ย พู้นแต่พู้นจะเป็นภูเขาพี่น้องงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ภูเขาเดี๋ยวบ่าวปีเตอร์สิซูมให้เบิ่ง ลุ่มเขื่อนก็มีแต่ทุ่งนาพี่น้องเพราะเฮ็ดนาปรังนาปีเนาะ ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวนาปีอยู่พี่น้องเอ้ย คันบ้านบ่าวปีเตอร์ว่า นาปีนาแซงเนาะนาแซงก็จะเป็นยามแลงเนาะเกี่ยวเก็บเกี่ยวยาม นาปีเสร็จแล้วก็ มาเฮ็ดต่อนาแซงพี่น้องเอ้ยเฮ็ด นาแซงต่อเนาะ นี่เห็นบ่ มีแต่ภูเขาทางพู้น รอบๆมีแต่ภูเขา เบิ่งอันนี้ก็หมู่บ้านบ้านสุเปือยพี่น้อง เลยบ้านสุเปือยก็บ้านบาปีเตอร์เนาะบ้านกลาง เก่านั่นเองพี่น้อง ฝั่งนี้กับบ้านปลาเล็กพี่น้อง บ้านปลาเล็กก็บ้านซีบุญเฮืองเนาะแล้วเขาเสถมกไปเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถสามสี่หาคันพี่น้องเอ้ยมาแก่ดินสายเนาะ ทางเซอันของบาปีเตอร์นะพี่น้อง โอเคทุกคนไปรับชมฟังนี่เลยพี่น้องทั้งเขื่อนเลยเนาะ ว่ายาวส่ำใดใหญ่กว้างส่ำใดพี่น้องไปเลย let's go บนเขื่อนพี่น้องอันนี้เป็นการเขื่อนเนาะ เป็นเส้นทางเลยนี่อันนี้ก็เส้นทางคือกันรถใหญ่ก็วิ่งได้เนาะ รถ ธรรมดานะถ้ารถบรรทุกก็ไปอยู่ สันเขื่อนพู้น อันนี้เห็นบ่ เขื่อนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ประมาณห้าเจ็ดห้าหก เจ็ดแปดกิโลไปแล้วนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ น้ำก็หลายอยู่พี่น้อง รอบๆเขื่อนก็จะมีภูเขาพี่น้องเอ้ย ปูนแม่นแล้วภูเขาพี่น้อง ลมแห้งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เสียงดังก็ขออภัยนำเนาะ เดี๋ยวบับเตอร์จะถ่ายรอบๆเขื่อนพี่น้อง อันนี้น้ำเก็บ ทำหน้าหน้าปรังนะพี่น้องเอ้ย ยามแรงเนาะ ก็อาศัยน้ำนี่ปล่อยลงจากเขื่อนก็ลงสู่ไร่นาก็เจ้าอยู่สันเขื่อนข้างล่างพุ่นเนาะ อยู่ลุ่มพี่น้อง นี่รอบๆพี่น้องถ่ายบรรยากาศ โอ้ ยาวเด้พี่น้องเอ้ย พูนฮอดพูน ทางพู้นก็จะเป็นโซนร้านอาหารพี่น้อง ร้านหมูกระทะบ่เห็นว่าก็เจ้าร้านซีนดาดเนาะทางฝั่งลาวเอิ้นว่าซีนดาด ถ้าพี่น้องฝั่งไทยเรียกว่าร้านหมูกระทะนั่นเองพี่น้อง ภูเขานี่รอบๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ภูเขานี่รอบๆเลยพี่น้อง วันนี้ก็บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเอ้ย ครึมๆแล้วก็แดดพี่น้อง แม่นเบิดภูเขาหมดพี่น้อง รอบเลยนะภูเขาหลายอีหลีพี่น้อง ทางพุ่นกับภูเขาคือกันแม่นบ่พี่น้องแม่นหมดเลยนะ ภูเขา ความยาวเนาะ กันเขื่อนพี่น้องเขาเอิ้นว่าคันคูบ่ นี่ ไป เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะถ่ายอีกอยู่สุดพุ่นเนาะ อยู่ท้ายเขื่อนเนาะพี่น้อง โอเค นี่ก็จะมีก้อนหินพี่น้อง บ่าวปีเตอร์ก็ลืมถ่ายเมื่อกี้นะ นี่ก็มีก้อนหินบ่ กันเขื่อนเลิกเด้พี่น้องเอ้ย ความเลิกนี่ก็ประมาณพุ่นละ คือเห็นอยู่ข้างหลังเนาะ สันเขื่อนเนาะ เลิกพี่น้อง อันนี้ก็ป่าไม้ยาคิวพี่น้องเอ้ย หญ้าฝรั่ง โอเค let's go อันนี้อยู่ท้ายสุดเนาะ ท้ายสุดเขื่อนพี่น้อง ทางพุ่นจะเป็นหมู่บ้านอีกพี่น้องเอ้ย เข้าไปพุ่นเนาะ จะมีหมู่บ้านอีกเข้าไป อันนั้นเป็นศาลาของกรรมการเนาะ บนแข่งเรือเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ท้ายสุดพี่น้อง ว้า เดี๋ยวเริ่มงานแล้วเนาะ แข่งเรือต่อรอบสองพี่น้อง พุ่นมีแต่ภูเขาแล้วก็น้ำเขื่อนปูนยาวเลยพี่น้องเอ้ย ปูนบ่าวปีเตอร์มาจากหมู่บ้านนั่นเนาะ ไกลเติบเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ เศษขยะนี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย สถานที่นี้เนาะ สปป.ลาวนี่โอ้ ขยะนี่สุดยอด บ่มีที่เก็บพี่น้อง ไผกินกะทิ่มเนาะ บ่มีมารยาทแบบคืออยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้อ ถนนหนทางก็สะอาด ตอนนี้โอ้ แล้วพี่น้อง ถิ่มไผถิ่มมันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ปูนเห็นบ่ มีแต่ขยะหมดแล้ว มีถุงพลาสติกเบิดทางปูนเห็นบ่ มีขยะเปรอะเปื้อน มีแต่แบ้ มีแต่แพะ อยากกินทั่วทีปเนาะ อันนี้ก็หมู่บ้านปลาเล็กพี่น้อง เห็นบ่ ก็ใหญ่อยู่เนาะ บ้านป้าเล็ก ขยะขี้เหงื่อก็จูดทิ่มอันนี้ทั่วทีปเลยพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ทุกคน มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆกำลังก่อสร้างกำลังอันนี้อยู่เนาะพี่น้อง บ่าวปีเตอร์ก็บ่ได้ใส่อันไม้เนาะ บ่ได้ถอดหมวกกันน็อกพี่น้อง กำลังเดินทางออกจากบ้านเพื่อจะกลับ เดินทางออกจากบ้านเกิดเพื่อจะกลับบ้านแฟนเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง สุดยอดวิว มีแต่ภูเขางามๆนี่ พาหนะเฮาก็มีเลยรถจักรพี่น้อง ไปด้วยรถจักรมอเตอร์ไซค์พี่น้อง ประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะ จากบ้านไป บ้านแฟนเนาะ โอเคทุกคนบ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวปีเตอร์ดีเด้อนี่ Let's go เห็นบ่พี่น้องมีควาย